สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องพลูสองหางสุดยอดแห่งมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครพบเจอควรเก็บไว้บูชา พลูสองหาง เครื่องรางสายล้านนา เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม เชื่อกันว่ามีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมสูง มหาเสน่ห์รุนแรงยิ่งนัก ผู้ใดพกติดตัวจะเป็นที่รักใคร่ชอบคอของผู้ที่พบเห็น พลูสองหางเชื่อกันอย่างกว้างขวางในล้านนาแทบทุกถิ่นว่า ใบพลูที่มีลักษณะแตกเป็นสองแฉกที่ส่วนปลายของใบนั้นมีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมสูง มหาเสน่ห์รุนแรงยิ่งนัก ผู้ใดพกติดตัวจะเป็นที่รักใคร่ชอบคอของผู้ที่พบเห็น ยิ่งถ้าได้ลงอักขระเลขยันต์จะเข้มขลัง ยิ่งเพิ่มพลังให้เข้มข้น พลูสองหางจึงเป็นที่ปรารถนาของเหล่าพ่อค้าแม่ขาย นักพูด นักเทศน์ ศิลปินนักแสดง ผู้ใดแอบพึงพอใจเพศตรงข้าม มักเขียนชื่อคนที่ตนพอใจใส่ใบพลูสองหาง และพับใส่กับยันต์หนีบ เก็บไว้ใต้หมอนหรือใต้ที่นอน สวดบริกรรมอักขระคาถาทุกค่ำคืน เชื่อว่าเจ้าของชื่อจะหลงรักผู้นั้นสุดจิตสุดใจอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ยันต์หนีบ คำว่าหนีบในที่นี้หมายถึง ประกบ การบีบรัด การกดทับ โดยวิธีทำนั้นจะกระทำโดยการนำแผ่นเงิน แผ่นทองคำ โดยเอาทั้งสองด้านของแผ่นยันต์มาประกบเข้ากับสิ่งของที่อยู่ข้างใน ทำให้บุคคลที่ถูกทำด้วยการทำยันต์หนีบ ตกอยู่ในอาการลุ่มหลงของผู้ที่ทำ เกิดความเสน่หา เกิดความรักใคร่ ลุ่มหลง ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์แห่งวิชาทางไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และนิยมกันมากในสายล้านนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยันต์หนีบของทางล้านนาอาจจะแตกต่างกันไปตามตำรา แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีลักษณะเป็นแผ่นโลหะ ที่พบเห็นนั้นมีทั้งเป็นทองแดง ทองเหลือง เนื้อเงินมีพบบ้างแต่ไม่มากนัก แผ่นโลหะที่ใช้ทำยันต์หนีบเหล่านี้ คล้ายๆกับแผ่นโลหะที่ใช้ทำตะกรุดทั่วไป ต่างกันที่หลังจากลงอักขระเลขยันต์แล้ว จะไม่ม้วนเป็นแท่งกลมๆเหมือนตะกรุด แต่จะพับทบเป็นแผ่นสองด้านประกบกัน ปลายด้านหนึ่งอาจจะม้วนเพียงเล็กน้อย แค่พอที่จะสอดสายตะกรุด การทำยันต์หนีบของทางล้านนานั้นไม่มีมาตรฐานที่ตายตัว แต่ละสำนัก แต่ละสายนั้นจะมีการผูกยันต์ขึ้นมาใช้เอง เรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะของแต่ละสำนักเลยก็ว่าได้ บางแห่งพบว่ามีการลงอักขระที่เป็นตัวเลขก็มี บางแห่งเป็นตัวอักขระคาถาก็มี ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับพลูสองหาง เนื่องจากพลูเป็นพืชที่ใช้ในพิธีกรรมมากมาย จึงมีข้อปฏิบัติจำเพาะได้แก่ คนปลูกต้นพลูต้องเป็นคนมือเย็น ห้ามคนถือคาถาอาคมขลังด้านคงกระพันเก็บใบพลู เฉพาะงานศพต้องซื้อใบพลู ห้ามขอ และที่สำคัญห้ามตัดทำลายโดยไม่มีสาเหตุเพียงพอ การปลูกต้นพลูคนโบราณจะไหว้วานคนที่ปลูกต้นไม้ชนิดไหนก็ขึ้น เรียกกันว่าเป็นคนมือเย็น ในทางตรงกันข้าม คนที่มาปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้น ก็เป็นคนมือร้อน คนมือเย็นส่วนใหญ่เกิดวันอาทิตย์ และวันพฤหัสบดี คนมือร้อนมักเกิดเป็นคนวันอังคารหรือวันเสาร์ ดังนั้นจึงนิยมให้คนวันอาทิตย์ หรือวันพฤหัสบดีเป็นผู้ปลูกต้นพลู ในการเก็บเกี่ยวใบพลูจากต้นนั้น ห้ามคนที่ถืออาคมขลัง ประเภทคงกระพันชาตรี ด้วยถือว่าอาคมดังกล่าวเป็นสิ่งที่ร้อนแรง หากปล่อยให้คนประเภทนี้เก็บใบพลู ต้นพลูจะเฉาตายไปในที่สุด ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งคือ กรณีงานศพ หากต้องการใบพลูนั้น ห้ามขอจากเจ้าของโดยเด็ดขาด ต้องซื้อเอาไม่ว่าจะให้ราคามากหรือน้อย ก็ให้ถือเคล็ดว่าเป็นการซื้อ เพราะถ้าไม่ปฏิบัติเช่นนั้น ต้นพลูก็จะเฉาตายในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ปัจจุบันการบริโภคใบพลูลดลงพร้อมกับการบริโภคหมาก แต่ก็ยังพบการใช้พลูในพิธีกรรมต่างๆ เช่น ในเครื่องคำนับครูจะมีการจัดหมากค้ำใบพลูในเครื่องสักการะเช่น พลูสุ่ม ต้นพลู เป็นต้น จึงนับว่าใบพลูยังมีบทบาทในวิถีชีวิตแบบล้านนา ตราบใดที่ยังมีค่านิยมเชื่อมโยงกับอดีตในเชิงวัฒนธรรม ความเชื่อยังหลงเหลืออยู่ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ